เขาบอกว่าที่นี่มีการทอผ้าแบบโบราณที่แบบใช้มือแบบปักปัก <laughs> ใช้มือแบบปักปักปักสถานการณ์แย่มากเพราะว่าเขาต่อยกัน
ทุกคนอย่าเหยียบขี้หมานะ
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่
ล้อเคลื่อนไปยังภาคใต้ของประเทศไทย อำเภอ CHAIYA จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีไข่เค็มเป็นของดีของเด็ดมาอย่างช้านาน แต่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  CHAIYA ยังมีที่สุดปังอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดพระบรมธาตุ CHAIYA ราชวรวิหาร ปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นหนึ่งในสามของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ ชายหาดแหลมโพในตำบลพุมเรียงสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และจะพาไปตะลุยแหล่งทอผ้าไหมพุมเรียง สินค้าพื้นเมืองอีกอย่างหนึ่งของสุราษฎร์ธานี ที่เป็นที่เลื่องลือมาว่ามีลวดลายที่สวยงามและคุณภาพดี อีกทั้งยังเป็นชุมชนที่เก่าแก่มาตั้งแต่โบราณ จะสมคำร่ำลือยังไงต้องไปชมกับตาตัวเองเท่านั้น หายตัว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึง CHAIYA แล้วภูมิเรียงแล้วตอนนี้เรากำลังเดินไปหาร้านที่ว่าจะไปทอผ้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านภูมิเรียงแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปหาสถานที่ที่เราจะไปทอผ้ากันนะคะ ก็ตอนนี้เราลงมาจากรถของ Grab Grab อะไรคะ
แกในชนก
Grab จิรพัฒน์ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันนะคะ
ที่นี่มีการทอผ้าแบบโบราณที่แบบใช้มือแบบปักปัก <laughs> ใช้มือแบบปักปักปักโอเค ชื่อร้านอะไรเพื่อนๆชื่อ
น่าจะวันมะ
ชื่อร้านว่าวันมะไหมไทย
น่าจะ
มาก็จำไม่ได้เพราะมาโตขึ้นมาก็มีการทออยู่แล้ว
อ๋อ
นะ
แล้ว
ตั้งแต่สมัยเจ้าเมือง CHAIYA
อืมก็
เขามีการทออยู่แล้วมาเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
อ๋อนี่คือรุ่นที่สี่ในการทอผ้านะคะ
ในการทอผ้า
โอเคค่ะลายการทอผ้าเนี่ยค่ะมีหลากหลายลายนี่
มีหลากหลายลายจ้ะ
มีลายอะไรบ้างคะที่เราไปทอ
มีลายเยอะแต่ตอนนี้ลายประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือลายราชวัตร
ลายราชวงศ์
ลายราชวัตรโคมเป็นลายประจำจังหวัดของสุราษฎร์ นะผู้หญิงแต่ก่อนมีผู้ชายย้อมไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้ย้อมแล้ว
ตอนนี้คือใช้ไหมสังเคราะห์
มีแต่ผู้หญิงนะ และรุ่นใหม่ไม่มีคุณทออายุห้าหกสิบทั้งนั้น ใกล้จะหมดแล้ว แต่ก่อนม้าเคยทำร้อยกว่ากี่ตอนนี้เหลือไม่ถึงยี่สิบปีแล้ว หายไปหมดแล้วพับกี่ไปหมดแล้ว เพราะว่าคุณรุ่นใหม่ไม่ทอ มีแต่รุ่นเก่าๆนี่คุณที่นั่งทออายุห้าสิบขึ้น ห้าสิบหกสิบทั้งนั้น ยี่สิบสามสิบไม่มีเขาเรียนหนังสือ แต่ก่อนเริ่มตั้งแต่สิบเก้าปียี่สิบปีเริ่มทอ เขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็มาทอผ้า พอจบชั้นเจ็ดเขาก็มาทอผ้าแล้ว แต่ตอนนี้เขาเรียนหนังสือกัน คนที่นั่งทอเนี่ย เขาจบแค่ชั้นป เจ็ดนะ เขาไม่ได้เรียนไงแค่เขาเรียนเขาก็ไปกันหมด งานพวกนี้มันเป็นงานที่ไม่สูงอ่ะ เป็นงานที่ว่าต่ำๆที่งานชาวบ้านทอไง มันก็เลยค่อยๆหมดไปฮะ มันจะเอาเอาให้ยั่งยืนไม่ได้ไง แต่มะไม่ได้เรียนหนังสือมะก็ทำของมะมาเรื่อยๆมะทำตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนี้มะเจ็ดสิบห้า มะทำห้าสิบกว่าปีมะอยู่กับนี้ไง มะก็เลยสอนเขามาเรื่อยๆไง ถึงตั้งเขาตั้งให้เป็นครูศิลป์ของแผ่นดิน นะก็ทำมาเรื่อยนะสอนมาเรื่อย แต่สอนยากนะรุ่นหลังเขาไม่เอาไง มาสอนได้ถึงรุ่นสี่สิบปีนะ เขามาเรียนตั้งแต่เล็กๆแต่ว่าอายุถึงสี่สิบปีที่อยู่กับมะอยู่ ตอนนี้อายุห้าหกสิบเจ็ดสิบแล้ว แต่เขายังทอไหวเขาก็นั่งทออยู่ แต่รุ่นใหม่ก็ไม่รู้จะเอายังไง รุ่นใหม่ก็ไม่เอาเลยอ่ะ สอนก็ทำไม่ได้คือ พูดยากอ่ะเด็กสมัยนี้ชอบเล่นมือถือ และใช้คอมจิ้มง่ายๆไง แต่งานทอผ้าเป็นงานละเอียดนะต้องนั่งจับเส้นไหมเล็กๆนะ ต้องนั่งต่อไหมให้ปินนะก่อนจะมาเรียนกับม้าม้าต้องให้ต่อไหมให้ปิน แต่ถ้าต่อไหมต่อไหมสองอันมาติดกันไม่ได้ก็เลยเรียนไม่ได้ทอไม่ได้ นั่นน่ะมันปัญหาขนาดต่อไหมก็ยังต่อไม่ปินม้าก็ไม่ได้ว่าคนโน้นคนนี้นะแม้แต่หลานของม้าเองอ่ะ ก็ยังเอายากไง นะม้าก็ฝึกหลานให้ทออยู่ แต่ก็ยังทออยู่ได้บ้างก็คือน้อยอ่ะ นะแต่ก็พยายามให้เขาทำได้ นะ รุ่นใหม่ไม่เอาแล้วล่ะ ใกล้หมดแล้วล่ะ นะว่าต่อไปคงหมด อีกสักสิบปีข้างหน้าก็คงหมดอ่ะ ต่อไปต้องต้องเป็นเครื่องลุงอะ ทอเครื่องไงเพราะรุ่นใหม่ถ้าทอเครื่องเขาเอาไง
แต่ลายมัน
แม้แต่ลูกของมะก็เอาไงถ้าทอเครื่องคือไม่เหนื่อยไงใช้คอมไง ไม่ต้องนั่งคิดลาย
แต่ลายมันก็ไม่ได้ละไม่ได้ละเอียดหรือว่าไม่ได้
ลายเหมือน ลายได้ คอมันทำได้ทุกลายก็ขนาดเขามาขโมยถ่ายรูปมะก็ยังไปทำมาได้เลย ก็ยังก๊อปมะไปได้ก็ถ่ายรูปไปอย่างเดียวอ่ะก็ยังไปทำคอมมาได้ไงคอมันได้ไง คอมันดีมากอะของญี่ปุ่นอะเขามาถ่ายรูปมะไปนี้ก็ ปรับคอมให้ลายผ้ามะเลย มาว่าเอาลายผ้าของมะออกมาได้แล้ว นะเขาทำกับคอมอะ สวยกว่าเราที่เราทำอีก อ่านั่นแหละต่อไปมันก็ต้องเป็นคอมไง มีอยู่เยอะอ่ะเดี๋ยวหนูไปดูข้างในแล้วก็ถ่ายไปได้
ได้ค่ะ แล้วถ้าแบบนี้มะได้มีการจดบันทึกแบบการทำไว้ไหมคะ
หมาไม่ได้จดนะ เพราะว่าลายผ้านี้มันยากอ่ะก็เปลี่ยนเส้นได้เส้นเดียวก็ทำไม่ได้แล้ว เราจับเขาไม่ได้แล้ว แบบลายเหมือนของเราแต่เปลี่ยนนิดหนึ่งมองไม่ออกหรอก คนที่ไม่เก่งผ้าก็มองไม่ออก แล้วก็ อันนี้คือลายราชวัตร ลายประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีลายนี้มันเป็นลายประธานของรัชกาลที่ห้า ทีนี้ลายกระดุมทอง เอาลายที่โชว์แล้วกันนะ
ค่ะ
อันนี้ลายพิกุลล้อม เรียกว่าบุญเรียงและสีม่วงนั้นลายดอกมะลิ สีเหลืองนั้นลายพิกุล ลายข้างหลังตัดกับพิกุลล้อมผสมกัน ตอนสามสิบปีที่แล้วอ่ะ มาไม่ได้ขายหน้าร้านเลย มาทำส่งหมดเลย ส่งแถวสุขุมวิทสกาล่า
อืม
สยามสแควร์นั่นแหละ ร้านผ้าไหมทุกร้านมาส่งหมด แต่ตอนหลังพวกนี้เจ๊งหมด ตอนนี้ไม่มีสักร้านแล้วมาไปเดินดูวันนั้นนะสามปีที่แล้วไปดูนะว่าร้านเก่าๆเรามีบ้างไหมไม่มีสักร้าน เลิกหมดเลย ไม่มี
มันแค่ที่เดียวเดียวแล้วเหรอคะ
มีที่นี่ที่เดียวแล้ว หมดแล้วแต่ก่อนทำทั้งหมู่บ้าน
โห
ก็หยุดหมดเลยเหลือแต่มาที่เก็บไว้อยู่
มาเก่งมากเลย
หมดแล้ว
อันนี้ที่ไชยาคือมีที่นี่ที่เดียว
ที่เดียว หมดแล้วล่ะไม่มีแล้วจะหาดูยากแล้ว
ก็คือถ้าหมดรุ่นมาก็ไม่มีแล้ว
แล้วป้าวันดาราที่ทำลาย ลายราชสีห์เข้าถ้ำอะไรพวกนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วไง
อ๋อ
และไม่ได้สอนให้ใครด้วย ก็จบไปเลย
ก็คือแบบที่นี่นะคะ ไม่ได้มีแค่ผ้าไหมอย่างเดียวที่ว่าแบบมาทำเป็นผ้าที่ว่านุ่งห่มแต่ว่าสามารถนำมาเป็นกระเป๋าหรือว่าอ c เซสซอรี่เล็ก ๆ ได้ด้วยแบบ เหมือนกระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะไว้ใส่
ใช่
ของใส่เหรียญใส่อะไร
นี่มีพวกผ้าเช็ดหน้า
ภาชนะ
อืม
ผืนละร้อยเองทุกคนมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนวะ
แหลมโพใช่ไหมวะ ใช่
ติดนม Coffee at แหลมโพ
สถานการณ์แย่มากเพราะว่าเขาต่อยกัน เขาต่อยกันแบบเยอะมากเลยดู
เลยวิ่งไป
อย่าอย่าต่อยกัน ทุกคนแย่แล้วเขาต่อยกัน
ดุดันไม่เกรงใจใคร มวยไทยใช่หรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
โบเอง สับสับสับเอาไม่ใช่ <laughs> ก็เพื่อนๆเมื่อกี้เราไปไหนกันมานะ
เราไป
เราไปที่หมู่บ้านทอผ้าที่ภูมิเรียง
หมู่บ้าน
ใช่ เมื่อกี้เราก็ได้ไปเห็นนะคะกระบวนการทำการทอผ้าของเขาแล้วก็แบบประวัติความเป็นมา แล้วก็ลายผ้าต่างๆนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยงามมากทีเดียว คือการทอผ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็ควรอนุรักษ์ไว้มากๆเลยนะคะ จากที่ได้ฟังมะพูดเนาะคือการทอผ้าเนี่ยสมัยเนี้ยอาจจะไม่มีการแบบทอมือหรืออะไร มันจะกลายเป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องจักรที่ว่ามาทอกัน กลายเป็นว่าการทอผ้าแบบเก่าแบบที่ใช้กี่หรือใช้ฮูกเนี่ย มันก็จะแบบ
เริ่มสุด
เริ่มสูญหายไป เพราะว่ามีแต่คนที่อายุเยอะๆ แล้วก็แบบรุ่นใหม่ก็เลยแบบไม่ค่อยได้สานต่อ มันก็เลยกำลังจะหายไปนะคะ ก็เลยอยากให้แบบอนุรักษ์กันไว้เยอะๆเนาะ เพราะว่าแบบผ้าสวยมากเพื่อนๆเพื่อนๆว่าไง
ลายผ้าสวย
ใช่คือ
ใช่
มาก
ผ้าสวยมาก
ลายสวยมาก
แล้วก็ เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วจริง ๆ ที่เราไปมาเนี่ยไม่ถึงสิบคนเลยนะคะ ที่ว่ากำลังทอผ้าอยู่ ซึ่งมันก็แบบน่าเศร้าเหมือนกันที่ว่า เอออนุรักษ์ความเป็นไทยไว้เนี่ยมันกำลังจะแบบหายไป อยากให้แบบทุกคนหันมาสนใจการทอผ้าถึงไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนการทอผ้า แต่ก็อยากให้แบบเนี่ยช่วยกันสนับสนุนสินค้า
ใช่ช่วยส่งเสริมใช่
ใช่
ซึ่งผ้าของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ผ้าทอเป็นผืนๆอย่างเดียวแบบพวกเศษเหลือๆเขาก็เอามาทำเป็น
ใช่
ทำเป็นกระเป๋า
พวกกระเป๋าดินสอเออกระเป๋าตังค์
กระเป๋า
กระเป๋าเล็กๆอะค่ะ
นี่ สวยมากทุกคนมันเป็นการเอามาแบบประยุกต์ได้หลายๆอย่างเลย
สวยมาก ใช่ อันนี้มาบอกว่าเป็นลายพิกุล เป็นการขึ้นดอกพิกุล ซึ่งแบบมีหลายลายมากที่ว่าไปดูที่ร้าน แล้วก็มีหลายสีมากด้วย ซึ่งเขาแบบตั้งใจทำจริง ๆ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนสนับสนุนสินค้า เหมือนมาก็บอกว่าเอ่อต่างชาติอ่ะเขาก็ไม่ให้ส่งออกไปแล้วใช่ไหม ก็เลยแบบเอออยากให้คนไทยด้วยกันอ่ะสนับสนุนคนไทยด้วยกัน มันจะได้อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยให้มันอยู่สืบไปนะคะเหมือนแบบมันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็น โอท็อปคล้ายๆโอท็อปแบบนั้น
อ่าใช่เป็นสินค้าท้องถิ่น
เป็นสินค้าท้องถิ่น เพื่อนๆมีความประทับใจกันทุกคนใช่ไหม
ใช
ใช่แต่จากที่มาพูดคือเอาจริงๆนี่รู้สึกหดหู่มาก
่
ใช่
เพราะว่าคนรุ่นหลังของเราเนี่ยคือ จะไม่รู้จักแบบอดทนแล้วก็แบบอะไรที่ยากๆก็จะไม่ค่อยทำกัน
มันเป็นงานละเอียดอ่อน
ใช่
ใช่
พอคนรุ่นหลังแบบว่าไม่ได้ไปสนใจหรือว่าไม่ได้ไปแบบไปสืบต่อมันก็ในที่สุดมันก็จะหายไปในอนาคตเหมือนตอนนี้ เพราะว่าที่หมู่บ้านเมื่อกี้ที่เราไปมันก็เหลือน้อยมากจริงๆคนที่แบบทำมือทอมือเป็นจริง
เหลือน้อยมากจริง
ๆ อ่ะ
ใช่
ๆใช่
แล้วก็เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของไชยามาเยอะมาก
ใช่ โอ้โหได้แบบเต็มพิกัด
ใช่แล้วก็แบบมีหนังสือด้วย มีหนังสือรับรองด้วยว่าแบบเออเป็นผ้าไหมแล้วก็แบบมีประวัติอยู่ในนั้น ก็ถือว่าแบบเป็นความรู้ที่ดีเลยวันนี้ที่ได้มารู้สึกประทับใจมากที่ได้มาเหมือนเราได้มาเปิดโลกอีกโลกหนึ่งแบบ สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราคิดว่าผ้าไหมไทยใช่ไหมโกอินเตอร์แล้วที่จริงคือแบบมันเป็นการพิมพ์จากคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นอ่ะมันไม่ใช่การทำมือจริงๆอ่ะพอเราได้มารู้ถึงการกระบวนการวิธีการทำว่าแต่ละอย่างมันแบบเวลาทำมือเลยแบบเนี้ยคุณค่าทางจิตใจที่ทำจากคอมกับทำจากมือมันไม่เหมือนกันเลย จึงอยากแบบให้อนุรักษ์ไว้แล้วก็แบบสนับสนุนสินค้า อยากให้ทุกคือ
ไม่อยากให้มันหายไป
ไม่อยากให้มันหายไปอยากให้มันอยู่แบบสืบไป
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้
ก็
BowDang ไปแล้ว
เย้
เย้
หายตัว
สวัสดี Socialcam นะคะ วันนี้เรา
ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าร้อนมาก
อุ๊ย ครูครูไผ่คะคือครูคือคือคือแกอะ
ครูให้เวลาน้อย
คือลุง คือลุงคนนั้นน่ะ ที่ที่เขาเป็นอะไรวะ
บังบัง
เออบังคนนั้นน่ะ แกอะพูดประวัติเยอะมากครูไผ่แล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เน้นประวัติการทอผ้าเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าแกพูดเยอะมากแล้วก็เราอาจจะต้องทำซับเพิ่ม เพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าใจว่าแกพูดอะไรครูไผ่ต้องต้องฟังหนูหน่อยนะ
ครูไผ่ถ้าสมมติหนูส่งคลิปละสิบห้านาทีแต่ส่งสองคลิปได้ไหม
ได้เนาะตกลงดิว
ได้ไหม ได้ไหม
เป็นเป็นสอง part อะ
ดิว
มึงอย่าตัดลงไปนะ <laughs> มึงอย่าตัดลงไปนะ
Behind the scene
ผมละลายหากคุณยิ้ม และใครตาย ขอเป็นผม จะได้ไหม Yeah.